มาที่ความคืบหน้านะคะคดีการทุจริตการสอบนายสิบนะคะซึ่งวันนี้ทางตำรวจก็เตรียมยื่นศาลอาญาในการขอออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตการสอบนายสิบตำรวจวันนี้ค่ะ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงกรณีการพบการทุจริตการสอบนายสิบตำรวจว่าขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานให้ปราศจากข้อสงสัยและจะยื่นขอศาลออกหมายจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องการทุจริตในการเฉลยข้อสอบการสอบเข้านายสิบตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลภายในวันนี้โดยไม่ต้องออกหมายเรียกเนื่องจากว่ามีอัตราโทษเกิน 3 ปีและนายจิรพจน์ไพลด้วงเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครนายหน้าจัดหานักศึกษาทุจริตการสอบนายสิบตำรวจที่เข้ามอบตัวที่สน.พหลโยธินเมื่อวานนี้อย่างให้การยืนยันนะคะโดยบอกว่าได้ดำเนินการเพียงคนเดียวจึงได้มีการสั่งการให้นำตัวไปชี้ตามจุดตามคำรับสารภาพตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อให้หลักฐานนั้นครบถ้วนที่สุดก่อนที่จะมีการพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนหรือไม่นอกจากนี้พลตำรวจโทสานิตยังระบุด้วยว่าที่ผ่านมามีบุคคลที่มีส่วนรู้เห็นกับการทุจริตทยอยเข้าแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจและยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงกับโรงเรียนกวดวิชาส่วนการสอบใน10ตำรวจจะต้องเป็นโมฆะทั้งหมดหรือไม่นั้นคงจะต้องรอความชัดเจนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้ง